เท้าเปล่า เทปูนพื้นบ้านพี่ชาย เผยภาพอนันต์ ลงมือเทปูนพื้นบ้านให้พี่ชายเอง ลงมือเทปูนพื้นบ้านให้พี่ชายเอง อนันต์ ไมค์ทองคำ กตัญญูสร้างบ้านให้คนในครอบครัว วันนี้กลับบ้านเกิดทั้งที ก็ขอต่อเติมบ้านให้คนในครอบครัว ลงมือเทปูนฉาบพื้นบ้านให้พี่ชายเองทั้งหมด ไม่เคยลืมตัว กตัญญูอยากให้คนในครอบครัวสบาย แถมยังประหยัดเงินในการจ้างคนมาทำ เพราะทำเองกับคนในครอบครัวด้วย นับว่าเป็นภาพที่น่ารักสำหรับแฟนคลับที่ได้เห็นแบบนี้ ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม อดออม ไม่แปลกใจที่แม่ยกและเหล่าแฟนคลับพากันหลงรักเสมอมา เป็นคนรุ่นใหม่ที่เรียกว่ามีทั้งความสามารถและความคิดที่เป็นผู้ใหญ่เลยทีเดียว สำหรับนันอนันต์ นันเป็นน้องคนสุดท้ายของบ้าน เขามีพี่ๆ5คน พี่สาว3คน พี่ชาย2คน พี่ๆของเขาไม่ได้เรียนหนังสือ เขาคนเดียวที่ได้รับโอกาส เนื่องจากทางบ้านของเขามีฐานะค่อนข้างยากจน จนทำให้พี่ๆ และพ่อแม่ต้องช่วยทำนาทำไร่ ปลูกข้าวกินเป็นอาชีพหลัก ซึ่งสมัยเป็นนักเรียนบ้านและโรงเรียนอยู่ห่างกันกว่า 10 กิโลเมตร โดยเขาจะไปพักอยู่ในโรงเรียนพักนอน คล้ายกับโรงเรียนประจำ โดยโรงเรียนจะมีทุนให้ โดยเขาจะกลับบ้านช่วงเสาร์อาทิตย์ หรือไม่ก็จะกลับบ้านในช่วงปิดเทอม โดยในตอนนี้เขาได้ลงเรียนที่คณะบริหารธุรกิจ สาขาการตลาด วิทยาลัยนอร์เทิร์น จังหวัดตาก เพราะเขาอยากเรียนด้านการบริหารธุรกิจ อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และไม่อยากจะเป็นลูกจ้างของใคร ซึ่งเขาเคยเผยกับว่า ผมขอแค่มีสิ่งที่ผมสามารถทำได้ดีก็พอ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหน้าที่การงานที่ใหญ่โต ขอแค่เลี้ยงชีพตัวเองได้ เท่านั้นผมก็มีความสุขแล้วเป็นโมเมนต์แสนอบอุ่นที่เห็นได้ไม่บ่อยนัก เมื่อนันอนันต์พาครอบครัวลงดอยมาร่วมฉลองวันคล้ายวันเกิดครบ 20 ปี ณ ร้านอาหารไมเฮาส์ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ซึ่งเป็นงานเลี้ยงฉลองที่แฟนคลับจัดให้ศิลปินยอดกตัญญูให้ได้มีโอกาสอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว หลังจากที่ตรากตรำทำงานหนักมานานแรมปี นอกจากครอบครัวแล้ว ยังมีผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่ทำให้มีนันอนันต์ ไมค์ทองคำ